หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดร.อาจองค์ ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัทฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
กระเป๋าเดินทาง ในการเดินทางถ้าเรามีสัมภาระเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ เพียงใบเดียว การเดินทางของเราก็จะคล่องตัว เดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าเรามีกระเป๋าหนักๆหลายใบ ขนสัมภาระมากมายก่ายกอง การเดินทางก็จะประสบความลำบาก จะขึ้นเขาลงยานพาหนะก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เช่นเดียวกัน มนุษย์เรากำลังเดินทางไปในชีวิตของเรา ไปตามเป้าหมายของชีวิตเรา ถ้าเราพยายามกอบโกย มีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติมากมาย เราก็มีห่วง เราต้องคอยกังวล กลุ้มอกกลุ้มใจ ปัญหาอุปสรรคก็จะมีมากมาย เราจะไม่มีความสุขอย่างแท้จริง แต่ถ้าเรารู้จักประหยัด รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ และรู้จักปล่อยวาง ไม่ต้องมีสิ่งที่เราจะยึดติดตัวไปมากมาย เราก็จะมีชีวิตที่เรียบง่าย สะดวกสบาย ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร เราจะมีความสุขมากขึ้น
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม